रेशम फिरिरी रेशम फिरिरी उडेर जाउँ कि
บรรยากาศริมทะเลอยู่ที่เขาหลักครับวันนี้ ผมมากิน อาหารแนะนำครับชื่อว่าน้องเปรี้ยวซีฟู้ดนะครับร้านนี้เนี่ยเป็นร้านที่ เขาแนะนำมาเลยครับว่ามันอร่อยฮะก็ ตอนนี้สั่งอาหารมาแล้วครับจะกินร้านนี้แล้วก็พรุ่งนี้มีแผนที่จะไป Little Amazon นะฮะแล้วก็อาจจะมีล่องแพด้วยครับ น้องเปรี้ยวซีฟู้ดเขาหลักครับอยู่สุดทาง search ดูได้ครับมีเลยครับ นี่ฮะ เรียบร้อยครับตอนนี้ก็อาหารมาฮะ กินอะไรกันบ้างเนี่ยยำเนื้อของน้องแก้ม นี่ของคุณพ่อ กันนะฮะ ชอบของมาเก็ตนะ สวัสดีตอนเช้าผมอยู่ที่ตลาดเช้าเขาหลักครับโอ้โห ตรงนี้ก็ไม่ได้อยู่ในตัวเมืองฮะมันอยู่เลยจากเขาหลักมา สักเล็กน้อย คือตรงโรงแรมที่ผมพักใช่ไหมครับ มาจากคุระบุรี มันจะอยู่ก่อนถึงตัวเมืองเขาหลัก ที่มีนักท่องเที่ยวเยอะทางซ้ายมืออันนี้เป็นตลาดอะไรผมยังไม่แน่ใจนะ แต่ก็อยู่ใกล้กับโรงแรมที่ผมพักมาดูว่า อาหารการกินของชาวบ้านที่นี่ เขากินยังไงกันบ้างครับอยู่กันยังไงนะ ที่แน่ๆอาหารเช้าๆแบบนี้ครับ นี่ฮะขนมของที่นี่เขา ไก่ทอดฮะ เดี๋ยวต้องซื้อไก่ทอดกลับไปกินที่โรงแรมด้วยฮะ ทอดมัน นี่ฮะ ลองดูอาหารก่อนนะครับเดี๋ยวเลือกก่อนแล้วซื้อทีเดียวเลยฮะ ผักต่างๆ โอ้ไก่ทอดร้านนี้ขายดีนะเฮ้ยไก่ทอดมีหลายร้านเลยฮะ เอาไก่ทอดร้านนี้ดีกว่า น่ากินครับร้อนๆเลยครับ ข้าวเหนียวก็มีครับ
ค่ะขอหน้าบ้านนะคะ จ้านี่ค่ะขอบคุณนะ
เ
ข้าวเหนียวเปล่าคะ
ดี๋ยวกลับมาซื้อฮะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
นี่ฮะดู บรรยากาศก่อนครับ ขนมหวานของชาว โอ้นี่แปลกนะ ข้าวต้มมัดก็มีฮะขนมไทย นี่น่ากินมาก
เดี๋ยวโอนจ่ายนะคะ
น่ากินครับโอเคเราไปดูข้างในกันนิดนึง ตลาดสดเป็นยังไงบ้าง <coughs> ดูปลาดูอะไรกันหน่อยครับ <coughs> นี่เป็นขายปลา โอ้ของสดของที่นี่ครับนี่ครับ ปลาต่างๆปลาหมึกโล130ฮะเมื่อวานนี้ผมได้ปลา ได้ นะ เมื่อวานนี้ผมได้ปลา หมึก โอ้นี่ครับเขาน่าจะเป็นปลาสาก จากริมทะเลเขาขาย220ครับสดๆเลยครับ แต่นี่100กว่า โอเคนะ เป็นพวกไก่ต่างๆ ส่วนของสดครับ ตรงนู้นดีกว่าไปดูตรงนู้นต่อดูกุ้งกันครับว่าราคากุ้งเป็นไงบ้างครับ ดีครับตลาดแบบนี้ผมว่ามันไม่ จอแจเหมือน ตอนไปบังกลาเทศหรืออินเดียโอ้โห อันนั้นก็เกินไปหน่อยครับ นี่โอเคนะสะอาดสะอ้านมากฮะทำได้ดีมากครับ ทำได้งามมากทำได้ดีมากปลาสดๆอ่ะ ไปไกลจากตรงนี้กันครับเพราะว่ามันมีเพลงฮะโอ้นี่ครับปลาโอ้โห ปลาสดจริงๆครับดูไม่แหมตัวใหญ่ด้วยครับ เห็นแล้วน่ากินเลยครับปลาอย่างนี้นะ ชอบเลยครับนี่ปลา ข้างเหลือง น่ากินมาก กุ้งโลละ280นะฮะ280 บาท ปลาหมึก200นี่ไงเขากินว่าผมกินปลาหมึกอย่างนี้แหละ แต่ว่าข้างหลังมันยิบยับยิบยับอยู่ตอนนี้ น่าจะเป็นสดนะแล้วก็โหหมึกใหญ่ ปลาหมึกตัวใหญ่นี้280ฮะนี่ถ้ามี ครัวนี่นะ สบายเลยครับแต่ว่าวันนี้ผมพักโรงแรมแบบที่มันไม่มีครัวนะฮะ ก็เลยไม่ได้ทำอาหารได้แต่ว่า ถ้าเกิดว่า ช่วงหลังๆอ่ะจะมีหลังจะไปเกาะไปอะไรแล้วเนี่ยก็จะมีพักแบบชาวบ้านให้เขาทำได้280หมึกหอม น่ากินฮะหอมตัวใหญ่ หอมตัวใหญ่ แล้วก็นี้เป็นโซนขายหมู ขายหมูขายแล้วไปดูตรงนู้นเนี่ยตรงสายผักดีกว่า นะครับ ชอบเดินครับเวลาไปเที่ยวที่ไหนก็ตอนเช้าๆชอบ <coughs> เดินตลาด <coughs> วันนี้ชวน นาลีมาเดินก็เหนื่อยเนาะ เดินเขาบอกได้หิว อันนี้ก็ตรงตบท้ายด้วยอาหารของชาวท้องถิ่นนะ กินแบบท้องถิ่นหน่อยนึงว่าเขากินกันยังไงอยู่ยังไงเสร็จแล้วก็ ซื้อไก่ทอด ในสูตรของที่นี่ครับนี่ สูตรของที่นี่ไปฝากเด็กนะ สูตรของเขาหลักนี่อยู่พังงานะครับผมอยู่ที่พังงานะฮะ นะครับ นี่ครับมีเปิดเพลงใต้ ฟังชิลๆไปครับ โซนซ้ายมือนี่เป็น ของแห้งมีพวกปลา และโซนขวานี่ชัดเจนเลยเขาแยกเป็นโซนอาหารเลยครับมีกาแฟ สภากาแฟก็คงจะต้องกินกาแฟแบบนี้นะ นี่ ประมาณนี้นะครับนี่คือภาพรวมของตลาด ของที่นี่ฮะ ชื่อตลาดยังไม่รู้ตลาดอะไรนะ ประมาณนี้ สุดยอดครับ ขนมนิดนึงขายขนมอะไรกันบ้าง ขนมท้องถิ่นครับของฝากตะกั่วป่า เต้าซ้อขนมผิง ขนมหน้าแตกขนมหมอน นี่คือของฝากของตะกั่วป่านะครับ เป็นร้านแบบนี้นะ ขนมนี้เขานิยมกินกันนะ คือเช้าๆเนี่ยเขานิยมกินเป็นขนมแบบนี้นะ นี่มันแปลกฮะ นี่ขนมนี่ก็แปลก น่ากินนะ
กี่บาทอะคะ30อ่ะ เอาอยู่ในเขา
เป็นข้าวราดแกงใช่ไหมครับ อันนี้เป็นอาหารของชาวตะกั่วป่านะครับ เป็นแกงอะไรครับเนี่ย ต้ม แกงส้มปลาส้มปลาถ้วยหนึ่งฮะ อันนี้นะครับ
แกงไก่หน่อไม้
ฮะ
แกงไก่หน่อไม้ค่ะ
เอาไก่หน่อไม้ ไก่หน่อไม้ ไก่หน่อไม้ฮะต้มปลาน่ากินเลยอยากกินปลา เป็นเน้นแกงครับ นี่ต้มจืด เนี่ยหมู
พะโล้จ๋า
เอาปลาโลถ้วยหนึ่งครับแล้วก็เอา
แกงไก่
ครับ
โอเคส้มปลา
ต้มปลาครับ
แล้วเอาข้าวไหมคะ
เอาข้าวจานหนึ่งครับ
มาจากไหนคะ
เชียงรายครับ
โอ้มาไกลนะ
มาไกลนะ <laughs> ลองชิมไม่ต้องเยอะครับอยากชิม
อยากกินอะไร
อยากกินฝีมือลองชิมดูแขกใต้ อันนี้อ่ะเอ๊ะน่ากิน
อันนั้นแกงไก่หน่อไม้ค่ะ
มันดูน่ากินนะข้นเลยนะ
ค่ะ
อ๋อถ้วยหนึ่งนะครับ สามอย่างฮะชิมท่านละอย่างครับนี่ฮะ โซนอาหารเขาก็อยู่ตรงนี้เลยครับเดี๋ยวผมก็คงจะนั่งฮะ ทีเดียวนะครับ มีพวกไข่ลวกอะไรพวกนี้ไหมครับไม่มี อ๋อที่นี่ไม่นิยมกินไข่ลวกฮะก็คงกาแฟดำธรรมดา กินตรงนี้ดีกว่าใกล้ๆกันร้านนี้ เอากาแฟดำแก้วหนึ่งครับผม ไม่ใส่เลยครับ ครับ ครับ อะไรจะใส่ใจคอดีครับที่นี่เขาชอบเพลงนะฮะแล้วก็ ป้าเอาข้าวแค่ครึ่งเดียวพอครับป้าครับไม่หมด เดี๋ยวผมไปจ่ายนะครับผม มาครับนี่ครับอาหารรสชาติของชาว คุระบุรีฮะเป็นยังไงบ้างครับมันจะรสชาติยังไงนี่เป็นพะโล้ แกงไก่ฮะแล้วก็ นี่ก็เป็น แกงส้มฮะ รสชาติจะเป็นแบบไหนกันนะผมลดอาหารไปแล้วลดข้าวไปครึ่งจานเพราะว่า อยากจะ กินเน้นอาหารครับผมประมาณนี้ฮะ ขออนุญาตชิมก่อนเลยครับเนี่ยแกงส้ม ในสูตรของเขานะฮะ ที่นี่เขากินเผ็ด เผ็ดเปรี้ยว อร่อยครับรสชาติออกเผ็ดเปรี้ยวครับแกงส้มอร่อยครับ แล้วก็ ปลาเขาตักแยกไว้นะฮะเนี่ย แล้วก็เวลาตักมาเขาก็เอาปลามาใส่ที่หลังฮะ แยกกัน เป็นเนื้ออย่างนี้เลยปลาอะไรไม่รู้ฮะแต่ที่มี ปลาทะเลเยอะ ติดทะเลก็ต้องกินปลาทะเลฮะ ครับ บางครั้งก็ ไม่รู้ตำแหน่งที่ชัดเจนของก้างปลา บางชนิดนะ ถ้าปลาที่เรากินตั้งแต่เด็กๆอ่ะบางครั้งเรา รู้ว่า ก้างอยู่ตรงไหนกินแล้วไม่โดนหรอก แต่ปลา ทะเลเนี่ยไม่ค่อยได้กินฮะเด็กๆก็เลยไม่รู้ มาชิมรสชาติของเจ้าพะโล้นะฮะ รสชาติจะเป็นยังไงบ้าง อร่อย หวานเลยครับ พะโล้เน้นหวานเลยครับหวานเลย อร่อย นี่ครับพะโล้นี่เขาก็ ตักมาพร้อมๆกับแบบนี้ครับ มันเยอะหน่อย ครับอันนี้กินกับข้าวดูครับอาจจะพอดี ผมลืมดูน้ำปลาพริกเลยครับว่ามีหรือเปล่าไม่ได้มีไม่เป็นไรอ่ะ มันเป็นอย่างนี้ อร่อย โอเคครับผมชอบนะครับพะโล้ ครับ ติดมันอย่างนี้ครับ นี่ครับ นุ่มอร่อย แบบนี้ครับ ตลาดสดเขาหลักบางเนียงครับนี่ครับ ได้ชื่อแล้วมันมีป้ายอยู่ คือตลาดสดเขาหลักบางเนียงฮะที่นี่นะ สำหรับแผนการ คุยกับ กัน เด็กคุยกับนารีอะไรแล้วก็น่าจะ ถ้าที่นี่มีกิจกรรมเดี๋ยวก็นอนไปเรื่อยๆครับ2 คืน 3 คืนก็ว่าไป แต่วันนี้ไปดู Little Amazon นะ ไปคาเฟ่ แถวๆ ตะกั่วป่า แล้วก็อาจจะล่องแพนะไปหาดทรายดำนะ
น้ำแถมนะลูก
อ๋อขอบคุณครับคุณป้านี่ครับ <laughs> ขอบคุณครับ น้ำแถมให้เลยครับ ก็หลังจากนั้นก็พรุ่งนี้ถ้าเกิดว่ามีกิจกรรมทางทะเลก็จะเป็นเล่น surfboard หรืออะไรพวกนี้ก็ดูก่อนอาจจะอยู่อีกคืนหนึ่ง นะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นฮะ ก็ไปที่ ตรัง ตรัง คือจะขับรถนี่เช้าหน่อยหนึ่งแล้วก็ไปสระมรกต จากสระมรกตก็ไปตรังนะ นี่ครับน่ากินครับเมื่อกี้ที่ผมดูเลยมันดู แบบเข้มข้นไง เปรี้ยว กลมกล่อม อร่อยครับข้าวแกงร้อนๆเลยครับ แนะนำครับ คือรสชาติของที่นี่ก็โอเคสำหรับผมนะ รสจัดอร่อย อร่อย แกงส้มครับรสน้ำ พี่คุยถึงไหนแล้ว อร่อยครับ แกงกะทิ คือว่าพอออกจากนี่ก็จะไปตรังครับ พาไปที่ จะไป สระมรกตนะแล้วก็ไปตรัง หลังจากนั้นก็ ไปที่สงขลาหาดใหญ่นะครับอย่างละคืน แล้วก็แวะทะเลน้อยถ่ายรูปถ่ายอะไร ไปเยี่ยมหาพี่โจ้ฮะโอเชียนสมาย ที่ลานสกา นอนนครสักคืนนึงนะ อร่อย จากนครเข้าไป สุราษฎร์ครับ สุราษฎร์ก็ ข้ามไปเกาะต่อไปฮะประมาณนี้นะฮะแผนการ วันก็เที่ยวไป เช้าก็เดินตลาด เย็นถ้ามีสตรีทฟู้ดก็เดินดูสตรีทฟู้ดครับ กินอาหารท้องถิ่นเขา เช้าๆเนี่ย ไก่ทอดเป็นหลักข้าวเหนียวไก่ทอด แทบทุกวันแหละครับไม่มีอะไรมากกว่านั้น นะผมต้องกินไก่ทอดมั่งมันหน้านะมันหน้าผมจะเน้น ข้าวเหนียวไก่ทอดมั่งครับ กินแบบ เด็กๆมั่ง ก็สักวันหนึ่งอาจจะเป็นพรุ่งนี้ก็ได้ครับ กินอาหารแบบนี้ทุกวันก็เดี๋ยวเบื่อครับ โอเคครับ ไอ้นี่มันเปรี้ยวมันอร่อยนะ พูดถึงแกงหน่อไม้เนี่ยเห็นในหม้อแล้วก็ยังน่ากินเลยสั่งทันที อร่อยครับ แล้วก็ คุณป้าก็แถมน้ำให้ด้วย น้ำดื่ม เวโร มากินกาแฟ ดำฮะ ทำให้รู้ว่าของที่เนี่ย ร้านกาแฟที่เขาไม่มีขายไข่ลวกนะ ถ้าไปภาคกลางนี่นะก็มีไข่ลวกมีอะไรใช่ไหม แต่ที่นี่เขาไม่มีถามสองร้านไม่มีครับ แต่ว่าวัฒนธรรมการกินที่นี่เขาไม่ได้เน้นไข่ลวก ก็ทำไม่เป็นไรครับ กาแฟก็ชงร้อนๆเลยครับกาแฟดำ อ๋อติดเปรี้ยวหน่อยๆอร่อย ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวนั่งจิบกาแฟสักแป๊บหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูตอนซื้อไก่ แล้วก็ กลับที่พักเตรียมตัว ไป Little Amazon เนี่ย คลิปต่อไปนี่คือ Little Amazon แล้วครับ แล้วก็ ล่องเช้าเลยครับ9 โมงปุ๊บล่องเลยนะฮะ โอเคขอบคุณที่ติดตามครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า คำขอครับไก่ทอดร้อนๆปุดๆสวัสดีครับ ทอดใหม่ๆเลยครับ นี่ น่ากินมาก เดี๋ยวรอร้อนๆเลยเนาะ ร้อนเหมือนกันเลยร้อนหมดเนาะ น่ากินมากครับร้านนี้ของร้อนๆ แล้วก็คนก็ซื้อ แป๊บเดียวก็ไปแป๊บเดียวก็ไปฮะร้านนี้ฮะ แนะนำเลยครับ ทำมาตลาดนะ แต่ต้องระวังมันกระเด็นฮะยืนตรงนี้นะแต่ว่าผมอยากให้เห็นภาพ
กระเด็นค่ะกระเด็นค่ะ
ปุ๊บหลบนิดนึงฮะ
กระเด็นค่ะ แม่ค้าไม่ได้แกล้งนะ โอเคค่ะ
โอเคช่วงนี้เราไปเลือกไก่กันดีกว่า
ข้าวเหนียวไหมคะ เอาสักห่อหมด ข้าวเหนียวสักห่อนะ
เออเมื่อวานไปซื้อยังเหลือห่อวังหลาแม่
โอเคค่ะห่อเดียวนะ
จ้ะ
อันนี้เท่ากับ10 บาทนะอันนี้10 บาทต้องนะคะ
อันนี้ไม้เท่าไหร่ครับเนี่ยเท่าไหร่
จ้าน้อง25ค่ะ
แก้มกันเก็บนารี
นะ เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ อันนี้2 3 4นะ60
อัน
บาทต่อเดียวค่ะที่มามัน
นี้ร้อนไหมครับเนี่ย
ยังมันอุ่นแล้วอะค่ะไม่ร้อนนี้อะค่ะ
นั่นน่ะไหนตรงนั้นน่ะร้อน
รีบไหมเดี๋ยวค่อยมาเอาก็ได้
ตรงนี้ร้อนเนาะ
จ้าถ้าในถาดร้อนค่ะ
หนึ่ง
ได้อีก15 บาทค่ะ
กัน
จ้า นี่ค่ะ
เก็บ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ จ้าปีกอัน15 บาทหมดเลยค่ะ
กัน
จ้าเนี่ย อีกนี่
แก้ม
เอาซื้อสองอัน
ปีกสองได้ค่ะได้ค่ะ
ข้าวเหนียวสอง
ได้ค่ะได้ข้าวเหนียวสองปีกสองนะคะ
เพิ่มหนึ่ง
โอเคค่ะ
แล้วก็เอาข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวด้วยไหมคะห่อละ5
สา
บาทจ้า
มห่อครับ
ได้เลยค่ะ
น่ากินมากเลยครับนะฮะ ไก่ทอดคุระบุรีฮะ น่ากินมากฮะเอา
นี่40 บาทค่ะ
ไปเผื่ออีกกันแล้วกัน
จ้าได้ค่ะได้ค่ะได้
ข้าวเหนียวสี่แล้วกันนะ
<laughs> อันนั้นมันจะเป็นสะโพกอะอร่อยเหมือนกันสะโพก10
เนี่ยเหรอ
บาทใช่ค่ะ10 บาทเองค่ะ นี่ไงจะเป็นช่วงสะโพกนี่แบบนี้ค่ะนี่อร่อยนะ
เฮ้ย สะโพกนะ
เดี๋ยวนี่อันนี้ก็นี่10 บาทอันนี้ค่ะ
เอาสะโพกสะโพก
ใช่ใช่สะโพกนี่อร่อยค่ะนี่10 บาทแบบนี้ค่ะ
นี่ครับ โอเคครับ ข้าวเหนียวสี่ถุง
เอาข้าวเหนียวสี่อะคะได้ค่ะ
ครับผม โอ้น่ากินฮะ
ก็เลยอย่างร้อนเลยค่ะ <laughs> โอเคค่ะ โอเค
3 4ขายดีเนาะ
สี่นะคะสี่นะคะ
ครับผม
โอเคค่ะ
เนี่ยก็คิดค่าเสียหายดูครับเท่าไหร่
<laughs> ได้เลยค่ะเดี๋ยวแยกข้าวเหนียวแยกไก่ไปให้ค่ะ
ครับ
โอเค อันนี้ค่ะ
น่ากินนะ
10 บาท
10
จ้ะ
20
ก็อันนี้ค่ะ
30
ค่ะ
4
ก็50ค่ะ
5
ใช่ ห้าแล้วก็
โอเค 8 9 4 11 110
อันนี้อันละ15ค่ะ
ครับ
อันนี้เมื่อกี้กี่ชิ้นแล้วคะห้าใช่ไหมคะ
ครับ
ห้าแล้วก็6 7 8 9 10 11นะ110นะคะ
ครับข้าวเหนียว
110 กับอันนู้น20เนาะ130 บาทนะคะทั้งหมด
130 บาททั้งหมดนะครับ
น้ำจิ้มเอาไหมคะ
น้ำจิ้มด้วยครับ
โอเคค่ะ
โรงแรมที่ผมพักฮะ The Glory Go Glory Go ฮะ อยู่จากคุระบุรีมาเขาหลักอยู่ก่อนถึงนิดนึงก็คือในเขาหลักอะไรแต่ว่าถึงโรงแรมแรกเลยจากคลองสระน้ำมานิดนึงอะ โอเคเลยครับร้านนี้ โรงแรมนี้โอเคสำหรับผมนะมันมีสระว่ายน้ำ คนน้อยนะดูสะอาดไม่มีฝุ่น ชอบครับแนะนำนะโกลิโกเนี่ย ก็เดี๋ยวเอาไก่ให้ กินกันแล้วก็เตรียมตัวเดินทางเนาะ แนะนำครับ ขอชิมนิดนึงครับแหมเมื่อกี้ตอนซื้อเนี่ย ไม่เห็นเขาบอกว่าโอ้โหนี่อร่อยเหลือเกินนะแล้ว10 บาททั้งหมดผมซื้อมาทะเลทั้งหมดเขาซื้อมาทั้งหมดเท่าไหร่100 กว่าบาทเอง110 บาท
อดใจไม่ได้มันจะได้กิน
โอ้โห สุดยอดครับชิมครับ อือหือเฮ้ยไก่อร่อยจริง ร้อนๆอร่อยมากนะครับ
ข้าวเหนียวใส่ด้วยเหรอ
ไก่คุระบุรี อร่อยมากนะ นี่ครับมาเก็บอร่อยไหมครับชิมเลยครับมาเก็บ
ไอ้เขาเนี่ยไปเปิดเอา
อร่อยอร่อย ข้าวโพดไม่อร่อยจริงครับ แต่กินกับข้าวเหนียวนะ
เชิญอเมซอน
เค็มหน่อย อร่อย
พ่อไปไหนมาเนี่ย
น้ำตาล ข้าวเหนียว
ไกลไหม
ไม่เกิน อร่อยจริงครับสุดยอด
กรอบๆร้อนๆ
สุดยอดครับแนะนำครับ
มันจะมากินข้าวเตากัน
โอเค
เนาะ
ครับ
ไปหาดใหญ่นะมันมีตลาดเช้าเนาะ ไก่ทอดหาดใหญ่อร่อยมาก
โอ้กรุบกรุบเลยฮะอร่อยมากไหมลูกเป็นไง
อร่อยค่ะกรอบสุด
ร้อนเนาะ นี่ครับแนะนำเลยครับตลาดนี้นะแล้วก็ไม่แพงด้วยครับไก่ชิ้นละ10 บาทโอ้โหข้าวร้อนๆนะฮะ นี่ครับรูปแบบการเที่ยวของผมครับประมาณนี้ครับ โอเคบ๊ายบายไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวจะไป
रेशम फिरिरी
Little Amazon
रेशम फिरिरी उडेर जाउँ कि डाँडामा भन्दै रेशम फिरिरी रेशम फिरिरी रेशम फिरिरी उडेर जाउँ कि डाँडामा भन्दै रेशम फिरिरी।